ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวลาวสตาร์นะครับผมลาวสตาร์เด่น2ตัวมา2วันรวดนะครับแต่ฟันผิดเนาะ นายลองพิจารณาดูวันนี้นะครับ ลาวสตาร์ที่ผมเห็นดูนี่ไหล5นะ <laughs> ไหลจัง5เนี่ยไม่รู้เป็นไรนะ ลาวสตาร์วันประจำวันที่31นะครับผม ลาวสตาร์วันนี้เด่น49นะครับเด่น49ครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเลยนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนจะกดข้ามเนาะช่วยดูโฆษณาด้วยครับเพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณานะครับผม โอเคครับลาวสตาร์วันนี้ชอบ4มากกว่า9เล็กน้อยครับ ต่อครับ24 34 64 29 49 69ครับ หลักร้อยใส่9ครับหลักร้อยใส่9เนาะถ้าชอบเล่นตามครับถ้าไม่ชอบเข้ามาดูเป็นแนวทางได้นะครับ แต่ผมดูแล้วคนเล่นน้อยลาวสตาร์คนไม่ค่อยเล่นเยอะนะพอดูจากยอดวิวรู้เลยหรือว่าวางไม่แม่นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คนหลักยอดวิวไม่ถึง500ลาวสตาร์เนี่ย น่าจะเป็นเพราะหนึ่งมัน เวลาปิดไม่แน่นอนผมว่ามันหมุนติ้ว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 ด้วยครับหมุนไปหมุนมาหลังๆมาเลื่อนหลังๆแต่ก่อนมันเห็นผมสังเกตดูแรกๆอ่ะมันจะออกผลทีละตัว ไล่ตั้งแต่หลักพัน หลังๆมามันรวดเดียวนะแต่ก่อนค่อยๆทีละหลักทีละหลักทีละหลักตอนนี้สรุปไปสรุปมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งวนวนเนี่ยวิ่งไปอยู่นั่นเนี่ย โอเคครับลาวสตาร์ประมาณนี้ครับแล้วก็ ลองพิจารณาดูนะครับขอบคุณมากครับจากอาร์นิกิครับเดี๋ยวมาเจอกันมาเลเซียและ3ฮานอยครับ